นี่ค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ Serpenti นะคะ เป็นนาฬิกาที่เป็น พี่หญิง อันนี้พี่หญิงคิดว่าพี่หญิงสามารถใช้คำว่าเป็นโรลส์รอยของนาฬิกาได้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบ สุดยอดมากอะคือสวยงามมาก ราคาของ Serpenti ก็ 6 หลักค่ะ 6 หลัก ใครสนใจแวะเยี่ยมชมได้ที่ Bvlgari ทุกสาขานะคะ ตอนนี้รู้สึกจะมีที่สยามพารากอนนะคะ เอ็มโพเรียมนะคะ สองที่ใช่ไหมคะ
ไอคอนแล้วก็ชิดลม
ไอคอนแล้วก็ชิดลมนะคะ แต่ว่าชิดลมนี่อยู่ถึงเมื่อไหร่นะคะ
มีนาปีหน้าครับ
อ๋อโอเค ชิดลมยังอยู่จนถึงมีนาคมปีหน้าเลยนะคะ คุณผู้ชมที่รักค่ะใครสนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ อันพูดเลยสวยงามมากคุณผู้ชมที่รักดูซะก่อนว่า ที่สุดที่สุดจริงๆค่ะ Serpenti นี่สวยมากนะคะ โอเค ทาง Bvlgari มีเป็นมัทฉะลาเต้ เอาไว้ให้เป็น welcome drink ให้พี่หญิงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บ แก้วเก๋ๆของ pop-up ของ Bvlgari มาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคุณผู้ชมที่รักค่ะดูของเลิศๆเก๋ๆสวยๆ งามๆ ของที่เป็น ศิลปะชั้นสูงแล้ว คือมันวายดีสุดๆอะพลังงานดีสุดๆ เห็นด้วยกับพี่หญิงไหมโอเค เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ